คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาตำรวจสนธิกำลังปฏิบัติการปิดล้อมจับผู้ต้องหาในขบวนการรับจ้างอุ้มเรียกค่าไถ่ในพื้นที่ภาคใต้ค่ะยะลานราธิวาสจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมด สี่ คน พบว่าเป็นอดีตทหารพรานในพื้นที่ตั้งแก๊งรับจ้างอุ้มเรียกค่าไถ่ให้กับนายทุนค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสรวม แปดสิบ นาย เข้าตรวจค้นเป้าหมายในยะลานราธิวาสและขอนแก่น รวมเป้าหมาย แปด แห่ง เพื่อติดตามจับผู้ต้องหาในขบวนการอุ้มเรียกค่าไถ่ทวงเงินยาเสพติด จุดแรกค่ะที่เข้าปิดล้อมเป็นบ้านพักของผู้ต้องหาอยู่ในตำบลสุไหงโกลกนราธิวาสจับผู้ต้องหาได้หนึ่งคน ขณะเดียวกันอีกแห่งในยะลานะคะสามารถจับหัวหน้าแก๊งอุ้มเรียกค่าไถ่ได้พร้อมกับผู้จ้างวานเป็นนายทุนค้ายาเสพติดรายใหญ่อยู่ในพื้นที่แล้วก็จับอีกคนได้ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะทั้งหมดเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาข้อหาร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่โดยใช้วิธีทรมานทารุณโหดร้ายจนเป็นเหตุให้ผู้ที่ถูกกระทำนั้นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจและร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยทรมานหรือกระทำทารุณโหดร้าย ตำรวจให้ข้อมูลนะคะว่ากลุ่มรับจ้างอุ้มส่วนใหญ่เป็นอดีตทหารพรานเจ้าหน้าที่อาสาสมัครและอดีตสมาชิกกลุ่มผู้ก่อความรุนแรงในพื้นที่โดยรับงานจากนายทุนค้ายาอุ้มผู้ค้าที่ติดหนี้ยาเสพติดก่อเหตุเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วหลังผู้เสียหายถูกปล่อยตัวได้ก็แจ้งความแล้วก็ร้องทุกข์ไว้กับกองปราบปรามนำสู่การสืบสวนสอบสวนจับกุมทั้งขบวนการค่ะ